หาดูกาแฟกาแฟ
เออกินกาแฟเดี๋ยวโทรไอ้ไปทางมารีน่าอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโทรกลับเขาทำงานอยู่ถ้าจะช่วงเย็นๆ
อ๋อแล้วสรุปแล้วเขาจะมาหาเรา
เขาน่าจะต้องไปอ่ะเพราะว่า มัน เนาะแป๊บหนึ่ง
ที่อยู่เอาที่อยู่แล้วก็กด เหมือนกันนะเราขับรถมันมานะมัน รวมสายตาไม่ดีเรากดก็ได้เออ
อ๋อเดี๋ยวค่อย ตอดไป ผมมาขับได้อยู่แต่ว่าต้องบอก
ทางเรากดที่อยู่แล้วเครื่องมันมาบอกเอง
กล้องกับเจนนี่หมด อะไรนะ
พอที่เราเล่นตรงนี้ครับจะออกจากโรงแรมปุ๊บเราเลี้ยวขวาไปนิดเดียว
เออเดี๋ยวเราไป โอเค เอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เลี้ยวขวานิดเดียวพอ
อันนี้โรงแรมพี่น้อง โรงแรมมุข่อยพักอยู่สแกนดิกไซมอนเกนตาสแกนดิก ซิมอนเกนตา กับ กาโตลานะดาน เช็คกี่โมงสรุป บ่ายสองป่ะ
อยู่อยู่ในรถอยู่ในรถเดี๋ยวลงไปเอา
เสือเธอมันบุอุ่น มันติดไข่เด้อ ใส่มึงดู อย่าลืมล้างมือเลยล่ะก็ยังเขา หนาวคือเกาหลีวะจ้าสันหนาวกว่าจ้า ติดลบจ้ามื่อนี้ มื่อนี้ติดลบพี่น้อง นี่ไงกาแฟสองยูโร มันได้ไหมเนี่ยมันอุ่นไหมเนี่ย อ๋อพอพอไปพอมาอยู่ อืม
มือแบบ
ตอนข่อยมาเยอรมันเทื่อแรกเห็นหิมะข้างทางหน่อยๆมันกำลังสิละลายแค่นั้นล่ะข่อยดีใจว่าสั่นตอนนี้ข่อยสิ้นแล้วพะนะ ทีเดีก็คือยังคุณกล่องมาอยู่นี่เด้ ส่วนไปบ้านนอกบ้านนอกเห็นหิมะยังหลาย เมียน หาเสือตัวไม่ใช่ในกล่องลามันบ่ได้มันบ่อุ่นเพราะว่า
ว่าใจแต่ว่ากับอุ่นอยู่เนี่ยมันมีเสืออยู่
ย่าไปย่าอีหลีมันบ่หนาวมันมันจะเป็นหนาวย่าแบบ ทั่ว เออแบบเสือตัวอื่นมาใส่มันมันใช่แล้วคิดว่ามันบ่น่าจะบ่ได้
คำว่าอยู่
เปลี่ยนสิ ก็จะอาบน้ำอยู่จ้าเพราะว่ามันเป็นเงียบ ทำไม
ไม่มันอยู่ในพอพอจะอากาศร้อนไง
<laughs> แต่ว่าอยู่ นุช เคยเรา แกดูอยู่นี้ไหมเนี่ย อ๋อพี่นุชเคยเรา พี่นุชเคยเราอยู่นี้ไหมฮะ พี่นุชเคยเล่าอยู่นี่บอ สวัสดีพี่นุชเคยเราด้วยนะครับถ้าดูอยู่นะครับสวัสดีด้วยครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวหลายที่อยู่คอนเสิร์ตเล่นพรุ่งนี้มะลืนมะฮือ มาเทือนี่เล่นคอนเสิร์ตสามมือ มาเล่นคอนเสิร์ตแบบถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มาเที่ยวแล้วมาแอบอ้าง ร้องเพลงพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะร้องเพลงแบบ สบายใจนะครับพี่น้อง เขาก็เลยย้ำว่าเขาบ่กลัวไงเราไม่กลัวไงพี่น้อง เราไม่กลัวไงว่าแบบว่า อ่าแบบว่า แบบว่าเราเข้ามาเราก็เข้ามาแบบถูกต้อง วีซ่าเราก็มีแล้วเราก็มาเป็นวีซ่า for for concert มาปองลายฉัน ปองลายฉันเนาะฉันมาเล่นคอนเสิร์ตมาไรค่ายังสิไปเล่นมาไร เบลเยียมแม่แม่ชมเบลเยียมก็จะมาอยู่อินฟูทางคนดังทางยุโรปก็จะมาดูเยอะอยู่นะวันนี้ ไปเห็นน้องสิบ่ไห้ดิพี่น้องไปเห็นโซซันเตลีโซเฟียเห็นพญายฝรั่งพอฝรั่งไปสิบ่ข่อยสิบ่ไห้ง่ายๆคือเป่าความเก่า สมัยเพิ่นไล่ออกจากเนี้ย ค่อยไห้ บ่ได้ขึ้นฮอดเด้คือเป่าความเจ้าตอนเจ้าไล่ออกจากเนี้ย ซื้อไปฝากแล้วดีป่ะ ซื้อไปฝากฝรั่ง น้องฝรั่งสิจำใครได้บ่บุญเลี้ยงมาแต่น้อย ลงหรอบ่โพดโพดหรอบ่ อ่า สมอยู่สมไปฮอดตุรกีอยู่ มาถึงฟินแลนด์แวะหาน้องๆไหมว่าจะไปอยู่ครับ ทำให้เสื่อมเสียครับผู้จัดมาจ้างเด้อใช่ไอ้ใครที่มันพูดไปทั่วน่ะ ก็ คนที่มีสมองพิจารณาเขาก็ น่าจะคิดได้แต่ใครที่ คิดไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็มีคิวไปทั้ง ทั่วยุโรปนะครับไปหลายประเทศนะครับซึ่ง มาครั้งนี้ก็มาหาเงินหาคำไปซื้อรถตู้ให้แดนเซอร์มารอบนี้มาร้องเพลง รายได้รายได้รอบนี้ก็จะไปซื้อรถตู้ให้แดนเซอร์นั่งนะครับรถตู้มันคันละล้านสองล้านกว่าเนาะ มาหาเงินหาข้ามแบบพี่น้องสิเดบบุสิเดมาบบุบ่หอดกระตื้มเอา บ่หอดกระตื้มเอาพี่น้อง มารอบนี้ก็ว่าจะเอาเงินที่ได้รายได้จากที่ขายพวกอันที่มาร้องเพลงนี่แหละที่ตับนับไปก็จะไปซื้อรถตู้แล้วเนี่ย ให้กับไปเซาเขาพี่น้อง พูดภาษาฟินแลนด์ให้ฟังนะครับมอยมอย Nyt tänään olen Helsingissä. Huomenna mulla on konsertti täällä. Haluan kaikki thaimaalaisia tule katsomaan minun konsertti Helsingissä. Huomenna ilta, ilta, juhla. Ilta juhla. แบ่งห้องแบ่งหาอะไรบัดนี้ เฮ้
อ่ะ
โอ้โหคนดูเพียบเลย มากันเยอะๆนะคะ welcome น้องกลับฟินแลนด์
ครับ เลขอะไรนะโอ้เลขเก้าเลขสวยอยู่ ไปหาเงินต้องได้เงินลูกครับ ก็ได้อยู่พี่น้องก็ได้อยู่
Täällä on periaatteessa kaikki sama.
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนประสาทแดดก่อนพี่น้อง
พ่อบิ๊กอย่าลืมของโตเกียวนาริตะ
มานี่ไงจะได้โชว์พอดีนี่ของฝากจากพ่อไหวนี่โตเกียวไนตะ
เออ เออ โตเกียวนาริตะ
เห็นหลานแล้วอยาก
มูสกับฮัสกี้
จากฟินแลนด์แล้วนะนี่อันนี้อันนี้ของใครไว้อันไหนเป็นอันไหนนี่
ป้าอ้อยเนี่ยพ่อทั้งสองนี้เอาเอาอันไหน
แล้วแต่เลยพระอ้อย
ไม่อันอันไหน
ก็ได้ให้
ทั้งคู่เลย
อันไหนโตเกียวไหนไนตะ
อันไหนโตเกียวดีอันไหนดีแล้วแต่แล้วแต่คุณพ่อเลยคุณพ่อจะเอาอะไรให้
แล้วแต่หนูเลยอ่ะ เออคุณพ่อเลือก
โตเกียวน่าจะนี่ในโตเกียวในไนตา
โตเกียวเอาอันนี้นาริตะ
จ้า
โอเค
เออนั่นแหละของป้า
ฮัสกี้กับมูส
พอได้คีย์การ์ด
ได้แล้ว
ดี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 
ก็ดูว่าเทถ้าเกิดมาได้มันก็ดี
ดี
แต่ว่าเดี๋ยวเอา
อันนี้เราขึ้นไปได้เลยไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวลงมานะมาทำไปเก็บของแล้วก็ลงมา
เปลี่ยนชุดนิดหน่อย
ได้ทำอะไรก็คุณ
ชำระกระดูกนิดหน่อย
ได้
เนาะ
ห้องน้ำสักพักแล้วก็ลงมา ต้องกินข้าวไหมกินข้าวเช้า
ไวไฟอยู่มีในห้อง
ไปไปกินที่ไหน
อุ้ย
ก็มีให้นะ
อาหารอะไรไทยหรือว่า
ไม่รู้เลย
ก็ ไปยางมันก็เป็นหม่องกินเมืองยางเป็น
อ๋อมันมีมันมีมีตรงโต๊ะตรงโต๊ะ
เออก็กินเมือง
อันนั้น
ที่เราโต๊ะ
อะไรไปก็กินแล้วกัน
อืม
เขาจะไปไม่ไปไหนไม่เคย
พี่รอตรงนี้นะ
ก็ไปหาน้องเมื่อไหร่ก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปหาดูไป
ไปเอ็ด
อืม
เดินเล่นเดินอะไร
ไม่รู้
จะนั่งรออยู่นี่ใช่ไหมไม่ขึ้นใช่
จ้ะ
เปลี่ยนชุดก่อน
ไหมเอาไม่ขึ้นเดี๋ยวหนูเอากระเป๋าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยต้องไปเอากระเป๋าของน้องเขาด้วยเดี๋ยวต้องไปเอา หรือว่าไปเอากระเป๋าก่อน
โอ้ยเอาถุงพี่ลงมาด้วยไอ้ถุงใส่ๆของพี่
โอเคไปเดี๋ยวนั้นลงไปข้างล่าง
เออแล้วก็เจอกันที่วง
อ่าส่วนส่วนส่วนนี่ก็ไปก่อนก็ได้อย่างบิ๊กบิ๊กไปก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้
วงกลมตรงนี้ บิ๊กบิ๊ก
อาจารย์นี่อยู่อยู่อยู่กับพระเอกก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวไปเอากระเป๋ามาให้เพราะกระเป๋าอยู่ในรถ
เจนนี่ขึ้นข้างบนได้ไหมคะเดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อน เจนนี่มีคีย์การ์ดเฮ้ยมันมีสองอันอยู่
เออ มีกับใครอ่ะก็มี
งั้นก็คือเอาของไปไว้รอข้างบนเลย พี่นอนเอาไปเมื่อไหร่ไหมได้พี่นอนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเนี่ยมาไล่ใหม่นะครับเดี๋ยวไปชาแบบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาไล่ช่อง อีกช่องนึงนะครับอีกครึ่งชั่วโมงครับ